ปั่นนานแค่ไหนถึงจะผอม เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ โอเค ปั่นเล่นปั่นเที่ยวชวนคุยวันนี้นะครับ ก็จะมาชวนคุยกันเรื่อง เราจะปั่นจักรยานออกกำลังกายเนี่ย เราจะต้องปั่นนานแค่ไหน เราถึงจะผอม อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เพิ่งจะหันมาออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานนะครับ โดยมีจุดประสงค์ที่อยากจะ ผอมลง ลดไขมัน ลดความอ้วน หุ่นดีขึ้น รูปร่างดีขึ้น ดูแลสุขภาพ ตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ อ่าก็มาคุยกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งปันประสบการณ์ในส่วนของผมนะครับ ที่ เคยทำนะครับ ผ่านๆมานะครับ ปั่นนานแค่ไหนถึงจะผอม ถ้าพูดถึงเรื่องของการ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ในแต่ละวันนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ก็คือ การออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเนี่ย มันเป็นการออกกำลังกายประเภท endurance แล้วก็ เขาเรียกว่า cardiovascular ก็คือการออกกำลังกายโดยใช้ หัวใจนะครับ บริหารหัวใจนะครับ ให้เต้น เป็นจังหวะที่ เร็วขึ้น นะครับ ทีนี้ การที่จะออกกำลังกายประเภทนี้ให้ได้ผลนะครับ ก็ควรที่จะ ใช้ อัตราการเต้นของหัวใจที่ ปานกลางนะครับโซนสองประมาณโซนสองเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับ ไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างจะนานสักนิดนึงนะครับ ช่วงเริ่มต้นผมอยากจะให้ ใช้เวลาตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีขึ้นไป นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ช่วงช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มต้นด้วยการวิ่งนะผมก็ผมก็ใช้ ระยะเวลาประมาณนี้ สี่สิบ นาที สี่สิบห้า นาที แล้วก็ พอ นะครับ โดยที่ไม่ให้รู้สึกว่า เหนื่อยมากจนเกินไปเหนื่อยมากจนเกินไป เราจะรู้ได้ไงว่ามันเหนื่อยมากจนเกินไป ก็คือหัวใจเต้นแรงมาก จนเรา ไม่จนเราหอบนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยอะไรได้ณขณะนั้นนะครับ อันเนี้ยเรียกว่า หัวใจเต้นเร็วเกินไปแล้ว อาจจะไปอยู่แถวโซนสี่โซนห้านะครับ ถ้าเกิดเป็นการวิ่งก็ อาจจะวิ่งเร็วเกินไปนะครับ ก็ต้องลดความเร็วลงมานะครับ เป็นลักษณะจ็อกกิ้งก็พอแล้วนะครับถ้าเป็นการปั่นจักรยานก็ อย่าปั่นเร็วจนเกินไปนะครับถ้าปั่นเร็วเกินไปเนี่ยเราก็จะปั่นได้อยู่แค่สิบนาทีเราก็ไม่ไหวแล้วเราก็อยากจะเก็บจักรยานกลับบ้านอาบน้ำมันก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับการออกกำลังกายประเภทนี้นะครับ ต้องการระยะเวลานะครับในการที่ร่างกายเนี่ยได้ดึงมวลไขมันออกมา ใช้เป็นพลังงานนะครับ ถ้าเกิดเราออกกำลังกายแค่แป๊บเดียวเนี่ย ร่างกายก็จะยังไม่ทันได้ ไปดึงไขมันสะสมในร่างกายออกมาใช้เป็นพลังงานสักเท่าไหร่นะครับเราก็เราก็หยุดซะก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปกินเพิ่มเข้าไป นะมันก็ไม่ได้ผลนะครับ หรือหรืออาจจะได้ผลแต่ว่ามันก็ไม่เห็นเป็น รูปธรรมแบบชัดเจนก็คือเราก็ไม่ได้ผอมลง แบบเห็นได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลา ทำแบบนี้นานมากๆเป็นปีสองปีถึงจะเห็นผลว่า เออมันผอมลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ หลายๆคนก็อาจจะ ท้อใจไปซะก่อนนะครับเอ๊ะผ่านไปสามเดือนก็แล้วหกเดือนก็แล้วทำไม ทำไมมันไม่ผอมสักทีมันอ้วนยังไงก็อ้วนอยู่อย่างนั้นนะครับอ่าผมก็เป็นนะครับในช่วงแรกๆก็ ช่วงแรกๆก็ ไม่เข้าใจนะครับ ก็ พยายามออกกำลังกายแล้วแต่แต่ก็ไม่เห็นผอมสักทีนะครับก็พยายามหาความรู้เพิ่มเติมนะครับว่าเอ๊ะเราเราทำอะไรผิด ทีนี้ ถ้าเกิดเป็นการออกทริปหรือว่าปั่นในช่วงวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะมีเวลาสามารถที่จะปั่นได้ถึง หกสิบกิโลถึงถึงร้อยกิโล ขึ้นไปเลยอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ ความต้องการของแต่ละคนนะครับบางคนก็ไม่ได้อยากจะปั่น นานปั่นไกลขนาดนั้นนะ ก็ ถ้าเกิดปั่นเยอะขนาดนั้นเนี่ย แล้วเราไม่ได้ กิน เยอะมากนะครับไม่ได้ทานอาหารกลับเข้าไปมากจนเกินไปเนี่ย ก็ เปอร์เซ็นต์ที่ร่างกายของเราจะ มีน้ำหนักที่ลดลงมีมวลไขมันที่ลดลงก็ ก็ค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับประกอบกับเรา ควบคุมอาหารแล้วก็ พยายามเลือก ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ เลือกทานให้ครบ ทั้งห้าหมู่นั่นแหละ นะครับเท่าที่จะเป็นไปได้มีทั้งผักทั้งผลไม้ทั้งวิตามินแร่ธาตุส่วนไหนที่มัน หาทานยากๆเราก็อาจจะ ทานเป็นวิตามินเสริมไปหรือว่า เป็น อาหารเสริมอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับผมก็เคยทานนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ทานแล้วนะครับเนื่องจากค่อนข้างจะมีราคาแพงนะครับก็ ทานอาหารธรรมชาติทั่วๆไปเนี่ยแหละครับผมว่าโอเคที่สุดแล้ว นะครับ ก็ ผอมลงแน่นอนนะครับแล้วก็ผอมแบบยั่งยืนนะไม่กลับมา โยโย่อีกนะครับขึ้นอยู่กับวินัยของแต่ละคนด้วยนะครับบางคนเนี่ยปั่น เอ่อสี่สิบห้านาทีก็จริงนะครับแต่ว่า ปั่นอยู่แค่ สัปดาห์ละหนึ่งวัน แต่อย่าลืมนะครับว่าเรา ทานข้าวทุกวันนะครับ วันละหลายๆมื้อด้วยนะครับบางคน ทานวันละห้ามื้อ มีมื้อใหญ่มื้อเล็กอะไรอย่างเงี้ยมีเอ่อ อาหารว่างมีขนมกรุบกริบ กินมีเอ่อ coffee break มี snack มีอะไรอย่างเงี้ย มัน เราได้รับพลังงานเข้ามาเกิน ในทุกๆวันนะครับแล้วเราไม่ได้ นำมาเผาผลาญออกไปมันก็ทำให้เกิดพลังงานสะสม ในรูปแบบของไขมันแน่นอนนะครับมันก็จะทำให้ สุขภาพของเราแย่ลงนะครับรูปร่างของเราก็จะดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็คืออ้วนนั่นเองนะครับก็จะมีเรื่องตามมาก็คือเรื่องของการใส่เสื้อผ้าแล้วดูไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับถ่ายรูปออกมาแล้วก็ดูอ้วนต้องมาเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา หลบมุมเพื่อให้รูปที่ออกมาเนี่ยดูผอมกว่าตัวจริงที่เป็นอยู่ครับอันนี้ก็ ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเราสามารถที่จะทำตัวเองให้รูปร่างดีได้ ก็ก็จะดีกว่านะครับเราจะถ่ายมุมไหนมันก็ มันก็ดูดี หมดนะครับ โอเคก็คลิปนี้นะครับ ชวนคุยกันแค่นี้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับมีข้อเสนอแนะอยากจะเสริมสิ่งที่ผม แนะนำไปนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็จะได้ประโยชน์ตามไปด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ ลองเริ่มต้นปั่นจักรยาน ออกกำลังกายเพื่อที่จะ อยากจะให้รูปร่างของตัวเองดูดีดูผอมลง แล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างก็ลองแชร์ประสบการณ์บอกกันได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับว่า คลิปหน้าผมจะมาชวนคุยในประเด็นเรื่องอะไรกันต่อนะครับโอเคสวัสดีครับ